สวัสดีครับผมตากโอดาษนะครับแลวแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ห,หน้าที่นึด้วยนะครับแล้วธนาคารกรุงไทยนะครับ ูด้านสายมือล่างนะถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองดูนะลองอ่านดูนะครับเดินบัดแมนดีกว่า แบดบานไม่มีตัวยิงกายเลยงั้นผมเล่นคนเทลละกัน หน้อยก็มี2คนนะครับ Arena ไม่ได้เล่นนานละด้วยโอเคเอาโจมตีเร็วนะไอ้นี่ดิเอาลงท้าก่อนเนี่ยลงท้า15เปอร์เซ็นต์ลดคู่ดาวนะครับ Step. ด้านขวามือนี่ไม่มีคนดูเลยนะเดี๋ยวเราดูด้านขวาแล้วกัน ต่อไปก็เอาดาวกระจายนะครับจะได้ตีเร็ว Bye bye. Don't worry, I've got my ways. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has no been defeated. Man.

Oh man, <coughs> mà lẻ hú ừ, mà lẻ mà lẻ rồi daa côc tin tin เราจะเก็บไว้ใช้กับทีมขขาวนะครับ one shot, one kill. รลโลโลจอมเตจอมเตนั่นนะ่นั่นนะ่ตายแน่เลยเร็วเร็ว,รวบุกบุกบุกเข้าไปแล้วก็

Got my ways. Legendary. Shut down. Your team has destroyed a tower. My <coughs> gut. อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหโอ้เขาตีไวนะน่าจะไวกว่าผมนะครับหือตายเลย คือถ้ากันด้านขวาก็ด้านซ้ายก็พังนะครับเดยกันตรงกลางด้วยอยากให้เราอยู่ด้วยกันละ่ะ ผมไม่อยากมากผมมาเป็นอย่างนี้ไม่ล่ะไม่ล่ะทำไมอ่ะตาป One step ahead. Shut down. An enemy has been defeated. La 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 pick your battles wisely. Okay.

Your team has destroyed a tower. Bloodbath! An ally has been defeated. Don't worry. Double kill! Sure. Sure. Triple kill! Look, Your team has destroyed a tower. รอด้วยรอด้วยรอด้วยรอ,อด้วยชนะเลยโอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใด,ดชอบไม่ชอบอยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับสไคร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ